สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะก็พบกับครีมมี่นั่นเองเนาะ ก็วันนี้นะคะครีมมี่จะมารีวิวสไลม์นะคะ เป็นทั้งของลูกค้าและของครีมมี่เองเลย ค่ะเดี๋ยวมาดูของลูกค้ากันนะ อันนี้เป็นลูกค้าน้องสั่งมานะคะ ก็จะเป็นสีฟ้ากับสีเหลืองนะคะ เป็น two-tone เนาะ ก็จะผสมกันและกลายเป็นสีเขียวตามนี้เลย สีเขียว สีเขียวด้วยนะคะ สีเขียวนะ <laughs> ก็นี่นะคะ ก็ตัวมันก็จะเหมือนละลาย เห็นป่ะเหลวละลายนิดนึง ก็เป็นสไลม์เซอร์ไพรส์นะคะ ก็ข้างในก็จะมีเป็นท็อปปิ้งใต้ตูดอะไรเงี้ย ใต้ตูด <laughs> ท็อปปิ้งใต้ตูดนะคะ บน แล้วก็จะเป็นข้างบน โรยด้วยยางเลียมบูม แล้วก็จะมีเซอร์ไพรส์ข้างในนะคะ แล้วก็สุ่มเอาเนาะว่าจะได้อะไร ก็นี่นะคะ ก็เป็นสูตรเดียวกับที่ครีมมี่จะมารีวิวในวันนี้เลยค่ะ เดี๋ยวมาดูกันเลย นี่ค่ะ เห็นบ้าเป็นสีเหลือง เป็นสูตรนี้เลยนะคะ สูตรเดียวกันเลย เสียงจิ้มก็ฟินอยู่นะ ครีมมี่ทำเหลือไงก็เลยเอามาเป็นของตัวเองเลยนะคะ ขอใช้ซองพัสดุนะคะ ลองแป๊บหนึ่งนะ นี่นะคะ มันต้องหาอะไรแข็งๆมาลองเนาะ มันถึงจะจิ้มมัน นี่นะคะ ก็ยืดด้วยนะ ค่ะ และแล้วนะคะ คิมมี่ก็ไปเจอฝาปริศนานะคะ ที่คิมมี่เคยมุดไว้ตรงไหนไม่รู้ และก็ไปขุดมาเจอนะคะ เลยเอามาลองไว้ก่อนเนาะ ก็นี่นะคะ อ้าย น้องหมากัดกัน <laughs> นี่นะคะจะเป็นสีเหลืองนะ เดี๋ยวไปดูสีต่อไปเลยค่ะ สีต่อไปจะเป็นสีม่วงนะคะ แต่ว่าถ้าเราเล่นสีไหนเสร็จแล้วนะคะ ก็ควรเช็ดมือก่อนเนาะ ก็อย่าลืมเช็ดมือด้วยนะคะ ค่ะ เป็นสีม่วงนะ สีม่วงนิ่มมาก แล้วก็จะมีฟรีโมด้วยนะคะ ฟรีโมนะ กลิ่นจะหอมหมดเลยนะคะ แล้วก็จะยืดมากแผ่ได้บ้าง ความจริงมันยืดได้กว่านี้นะ แต่ว่ากลัวชนกล้องนะคะ เนี่ยมันยืด แบบว่ากลัวชนกล้องอะ นี่นะคะ ก็เสียงจิ้มจะฟินนะ ค่ะ เดี๋ยวไปดูสีต่อไปกันเลยนะ ค่ะ สีต่อไปนะคะ จะเป็นสีดั้งเดิมคือสีขาว สีขาวนะคะ ก็นี่เลย นี่ค่ะ กลิ่นหอมมาก เสียงจิ้มก็ฟินนะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่าในกล้องน่ะ แล้วเมื่อเราอัดแล้วมันจะได้ยินเสียงจิ้มหรือเปล่า ไม่แน่อาจจะได้ยินน้อยกว่า นี่นะคะ จะเป็นสูตรนี้เลยประมาณนี้นะคะ สูตรเดียวกันนะ ตามนี้เลยนะคะ ก็อย่าลืมเช็ดมือเหมือนที่ครีมมี่บอกเลยนะคะ แล้วก็ล้างมือด้วยนะคะ ค่ะสำหรับของครีมมี่นะคะ ก็จะมีแค่นี้นะ อันนี้ก็จะเป็นของลูกค้านะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ครีมมี่ก็ต้องลาก่อนนะคะ ถ้าใครอยากทำความรู้จักกับครีมมี่มากขึ้นนะคะ ก็ดูที่ใต้คลิปไว้เลยนะคะ หรือว่าดูที่เมนนะ เดี๋ยวครีมมี่ก็จะให้ ID Line แล้วก็ Facebook ไว้นะคะ ถ้าใครอยากคุยกับครีมมี่นะ ก็มาคุยได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะครีมมี่ก็ต้องลาไปก่อนนะคะ กับน้องหมาน่ารักเงา <laughs> ค่ะ บ๊ายบาย ง่าย